ถ้ายิ่งกินเนื้อสัตว์เยอะๆแล้วไม่ถ่ายหลายวันเนี่ยค่ะกลิ่นจะมหัศจรรย์มากเลยหรือบางทีค่ะถ้าไม่มีการผายลมเคลื่อนตัวลงล่างไม่ได้เขาก็ลอยตัวขึ้นข้างบนพอลอยตัวขึ้นข้างบนมันก็จะออกมาในรูปของเรอการเรอก็จะมีกลิ่นมีกลิ่นปากในขณะเดียวกันของเสียต่างๆเหล่านั้นเมื่อมันอยู่ภายในร่างกายร่างกายก็จะมีการดูดซับเอาของเสียต่างๆเหล่านั้นนะคะที่เกิดจากการย่อยได้ไม่ดีมีของเสียตกค้างไปกับกระแสเลือดดังนั้นค่ะเลือดไปถึงไหนของเสียต่างๆเหล่านั้นก็จะไปถึงนั่นไม่ว่าจะเป็นสมองปอดม้ามหัวใจไตตับทั้งหมดค่ะได้รับการเลี้ยงดูจากเลือดเน่าๆที่ไป หรือสิ่งที่ไปกับ เพราะฉะนั้นค่ะการที่บางครั้งบางคนมีกลิ่นตัวไม่พอนะคะมีกลิ่นปาก ทีนี้คนที่มีกลิ่นปากมักจะไม่รู้ตัวเองค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อยู่คุ้นเคยแต่คนรอบข้างค่ะจะบอกได้นะคะว่าเอ้ยตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่ผิดปกติ ในขณะเดียวกันเราสามารถจะสังเกตได้นะคะว่าเวลาที่เราพูดคุย กับคนรอบข้างเนี่ยค่ะเขามีปฏิกิริยาอย่างไร ถ้าเขาค่อยๆถอยห่างหรือว่ารักษาระยะห่างไปมากกว่าเดิมเราอาจจะได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่สนิทๆนะคะว่า ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น อาจจะคุยกันตรงๆล่ะค่ะคุณอาจจะได้ทราบว่าคุณมีกลิ่นปากที่เหม็นมากมีกลิ่นตัวที่แรงมากถ้าเป็นแบบนี้ค่ะสิ่งที่ต้องแก้ก็คือดูแลระบบการย่อยให้สมบูรณ์ เพราะสิ่งนี้เกิดจากการที่ระบบย่อยของคุณเสียสมดุลไปคือย่อยได้ไม่เหมือนเดิมเมื่อย่อยได้ไม่เหมือนเดิมกลายเป็นว่าประสิทธิภาพในการย่อยมันลดทอนลงเนี่ย ของที่เรากินลงไปมันก็จะเหลือเป็นโมเลกุลก้อนใหญ่ๆและไม่สามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ดีเท่าที่ควรแต่กลายเป็นว่าไปกองอยู่กลายเป็นอุจจาระที่ตกค้างแล้วขับถ่ายออกได้ไม่ดีเนื่องจากปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายที่มีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วและยิ่งบางคนค่ะทานเป็นพวกเนื้อสัตว์เนื้อแดงนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูเยอะๆกินแบบในปริมาณที่สูงอะค่ะมันก็ยิ่งจะทำให้ มีกลิ่นที่ฉุนมากขึ้นแล้วก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ละค่ะนอกจากนั้นมันจะทำให้ถ่ายยากขึ้นเพราะว่า ปกติปัจจุบันเนี่ยค่ะเรามักจะดื่มน้ำกันน้อยเพราะฉะนั้นค่ะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็แก้ได้ด้วยการดูแลระบบย่อยให้สมบูรณ์แล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อที่จะช่วยให้กากอาหารมันนิ่มตัวลงทำให้ลำไส้มันชุ่มชื้นถ้าหากคุณมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย เถาดานพลดึกดานลมลิสีดวงทวารก็สามารถที่จะติดต่อแจ้งความประสงค์มาโดยการคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะว่าสนใจที่จะปรึกษาซึ่งจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการปรึกษานะคะเราจะมีเวลาคุยกัน15นาทีแล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กลุ่มเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ